สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ 12 เดือน 11 2564 มาแบ่งปันจ้า เมื่อวานเข้า 96 นะคะเพื่อนๆจ้าใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ตารางวันนะคะ วันนี้ก็จะมี 7 1 9 3 8 5 นะคะ สามารถจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี 71 72 73 97 ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆจ๋าชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆจ๋า แอดก็คำนวณตามสูตรนะคะ ได้แนวทางก็นำมาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อจ้า ตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะมี 71 73 97 93 98 81 นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ